วันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ประกาศให้วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ในฐานะสถานศึกษาที่เป็นผู้นำทางด้านทวิภาคี สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก ได้รับคัดเลือกผ่านเกณฑ์มาตรฐานเป็นสถานศึกษา ในโครงการพัฒนาศูนย์ความเป็นเลิศทางการอาชีวศึกษา หรือ Excellent Center ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อดำเนินงานโครงการพัฒนาศูนย์ความเป็นเลิศทางการอาชีวศึกษา ด้านการผลิตและพัฒนากำลังคน ให้มีทักษะและความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง สอดคล้องกับการพัฒนาอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศ ตามนโยบายประเทศไทย สี่จุดศูนย์ เพื่อความเหมาะสมกับยุทธศาสตร์การพัฒนาเชิงพื้นที่ เพิ่มศักยภาพและความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ตลอดจนพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะพัฒนาครู พัฒนานักเรียนนักศึกษา และพัฒนาความร่วมมือกับสถานประกอบการ ในการจัดการอาชีวศึกษา โดยวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์พร้อมดำเนินงานเพื่อพัฒนาการศึกษาตามโครงการพัฒนาศูนย์ความเป็นเลิศทางการอาชีวศึกษาอย่างต่อเนื่องและไม่หยุดยั้งตามปณิธานของวิทยาลัย สร้างความแกร่งสู่คนเก่ง
แพทผ่านเกณฑ์คัดเลือกนะครับตามเกณฑ์มาตรฐานของสอสอซึ่งลงวิทยาลัยอาชีวศึกษาทั้งเอกชนและรัฐบาลเนี่ยมีประมาณ เก้าร้อย กว่าแห่ง แล้วเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เขาประกาศเรามาว่าเรามีความเชี่ยวชาญชำนาญและเป็น Excellent Center ทางด้านธุรกิจค้าปลีกเป็นสิ่งที่เราทำมาอย่างต่อเนื่อง สิบเจ็ด ปี เข้าปีที่ สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเราคงรักษามาตรฐานของเราไว้นะครับเป็นจุดแข็งและมีการพัฒนาต่อยอดในเรื่องของหลักสูตรต่างๆที่จะเข้ามาอาจจะไม่ใช่ธุรกิจค้าปลีกตัวเดียวอย่างเช่นตอนนี้เราทำเรื่องหลักสูตรนาฬิกาเทคนิควิทยาการนาฬิกาก็สามารถที่จะพัฒนาหลักสูตรตัวนี้ได้อนาคตข้างหน้าก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการเรียนรู้นะครับของสังคมชุมชนในอนาคตครับ